มาพูดถึงระยะห่างปากแหวนนะครับ เป็นเรื่องของแหวนลูกสูบในตอนที่สามนะครับ สำหรับระยะห่างปากแหวนเนี่ยในการประกอบเครื่องยนต์เราควรจะเช็คตามสเปคของผู้ผลิตนะครับ ว่ามีระยะห่างปากแหวนอยู่ที่เท่าไหร่ ทั้งตัวบนตัวล่างและแหวนตัวขวานน้ำมันก็ต้องเช็คนะครับ ในการประกอบเครื่องยนต์ทุกครั้งควรจะต้องเช็คทุกครั้งนะครับ ว่าระยะปากแหวนยนต์ที่กำหนดหรือไม่นะครับ หรือถ้าเกิดเป็นเครื่องยนต์ที่เราต้องการเช็คสภาพถอดเครื่องยนต์ตัวเก่าออกมาเนี่ย ก็ควรเช็คสภาพปากแหวนด้วยนะครับ ว่าปากแหวนกว้างเกินไปหรือเปล่า มีอาการหลวมหรือเปล่านะครับ ในกรณีที่ระยะห่างแหวน มากเกินไปนะครับ ระยะห่างแหวนมากเกินไปแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดห่างแหวนระยะสมมติว่าตรงนี้เป็นปากแหวนครับ แล้วระยะห่างมันมากเกินไปเนี่ย ผลเสียก็คือทำมันจะทำให้เกิดการสูญเสียกำลังนะครับ เพราะว่า เวลา เกิดแรงดันด้านบนนะครับ ด้านบนลูกสูบ มันมีโอกาสที่จะไหลผ่านปากแหวนลงมาได้นะครับ ก็จะทำให้เครื่องยนต์เนี่ยสูญเสียกำลังสูญเสียประสิทธิภาพลงไปนะครับ และที่สำคัญก็คือมันอาจจะทำให้เกิดควันได้นะครับ เพราะน้ำมันเครื่องมันอาจจะไหลย้อน ออกไปทางห้องเผาไหม้ได้นะครับ